ยอมยังยอมยัง โอ้ย
ยัง โอ้ยเหนื่อย สวัสดีครับพบกับช่อง Sun Bright นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นคอนเทนต์ กินมาม่ากับแม่นะครับแบบมาม่าเผ็ดนะครับผมแต่สีมันเหมือนแบบไม่ค่อยเผ็ดนะครับแต่เราก็ เรามีตัวช่วยครับแม่ขอมาอยากกินแบบเผ็ดๆ
นี่เลยนี่เลยพริกป่นพริกป่นคั่วเองกับมือ
นี่ครับพริกป่นครับโอ้โห มาครับ ต้องเล่นเลยค่ะ ต่อไป หมดเลยว่า
ได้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 
นี่ หมดแล้ว
เอาถ้วยมาถ้วยมา
เลยมา
เอาไว้รองน้ำตาไว้รองน้ำตา
หลังน้ำตา ก่อนเราจะกินกันครับเราจะมีคอนเทนต์กติกาเราคือ ครับผมกินมาม่าเผ็ดยอมแพ้แม่สิ้นเดือนนี้ผมจะเลี้ยงข้าวแม่ครับเป็นชุดใหญ่ครับไฟกระพริบ ถ้าแม่แพ้
โอ้สำหรับแม่แล้วชุดใหญ่ชุดใหญ่ มา
อย่ารอช้าเลยว่า
เริ่ม
มาเรามากินกัน
เริ่มเลยอ้าวแม่เป็นแม่แม่ลองก้อนอ้าวเดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดูเปิดเลย
เริ่มเลยว่า เปิดเลย เปิดเลย
นี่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  นี่ อืม อร่อยนี่พริกพริกนี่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 
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
จิจาดจิจาด
เอาป้าไม่ได้เลยขึ้นจมูก เอามามามาคำต่อคำเอาใหญ่ๆ
ทำเลยมาดิโอ
อื ม้
ทำอยู่แล้วมาดิ นี่
อร่อย
นี่ครับนี่ครับนี่ครับดู
อร่อย ดู มา
เอาว่างหมดแล้วไปเป็นหมด
โอ้ยช้อนต้องคนละคันช่วงโควิดอยู่บ้านเดียวกันช้อนคนละคัน
ตายแล้วอย่าโควิดกินอีก
นี่แล้ว หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้อร่อย
อร่อยต่อเลย
อร่อย
คำเดียวก็ขึ้นสมองแล้วครับผม
อร่อย มีเบอร์โรงพยาบาลเปล่า เตรียมเลย
เตรียมเลยเตรียมเลย เตรียมรถได้เลยครับเตรียมรถได้เลย
มามามาอร่อย
สุดยอด เผ็ดพริกผายเลย เผ็ดขึ้นสมองเลย
อร่อย
เผ็ดไข่ น้ำอ่ะ น้ำหน่อยน้ำเลย
เอาแก้วสีฟ้า แก้วยังต้องแยกอ่ะไม่ได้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 
วางแก้วแย่ นี่แค่สองคำนะครับผม การออกเลย
ใจใจใจ โอ้โห
ดูทรงผมต้องแพ้แม่ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้กินแค่สองคำแพ้ไม่ได้
ไปเอามา เงินในกระเป๋าเรื่องใหญ่
อืม ซีด
เราต้อง
เผ็ดอีกไป นะครับ อืม อืม ไป
แล้วก็ตักน้ำมันเลย
อืม เผ็ดไป
แม้ว่าแม่เสียเปรียบนะเนี่ยความจริงอะเรามาแบ่งคนละครึ่งนะเนี่ย ใครหมดก่อน เนี่ย
อย่างนี้มันก็ไม่สนุกดิ
โอ้ย
กินให้มันพอเผ็ดได้ต่อ ได้ผมนี่กินพริกเก่งนะครับ แต่พริกนี่ไม่ไหวละ เผ็ดเลย
ยอมยังยอมยัง
ยังอยู่ มันจะกินส่วนไหนดีวะเนี่ยเผ็ดไปเลย เอ้ยเผ็ดไปเลย
โอ้ย อาปากไม่ขึ้น
ยังเผ็ดเลย กินหมดละ สุดยอดเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เผ็ดอย่าง
ยาโรคกระเพาะอยู่ไหนเนี่ย
สุดยอด
โอ้ย โอ้ย
เผ็ด
โอ้ย
ที่ท้าย แม่ยอมยัง
ยัง
เผ็ด
ว้ายกินน้ำยิ่งเผ็ด อ้าย
เผ็ดท้าย
อ้าย
เผ็ดนะ
ยอมยังยอมยัง โอ้ย
ยังยังยัง โอ้ยเดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่าย นี่ขนลุก
เอาเลย เราต้องนับกันเป็นคำแล้วไบร์ทถ้าอย่างเงี้ยอู้นี่ว่า
ไป
เอานับแม่ต้องหนึ่งไบร์ทต้องหนึ่งไม่ไหวไม่ไหวไบร์ทเรื่องนี้โกงละ
โอ้
โอ้ย
ไม่โกงเลยไม่โกง
โอ้ย
ไปเถอะ
โอ้ย โอ้ย เอาเร็ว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 
เกมนี้แม่ ไม่ยอมฟักเงินแน่เลยเราต้องกินคนละคำแล้วแหละคำต่อคำเลยว่าไหม
ได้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 
มาหนุนเริ่มก่อนเลย
มา เอามา ได้เลย คำใหญ่ๆ คำเล็กมันก็หมดช้าดีต้องคำใหญ่ๆ
มา เยี่ย เผ็ดเลย
โอ้ยน้ำตาไหล
น้ำตา
เออ
เอือ เนี่ยครับ
เออ ไงไงเอาช้อนออกไปเอาช้อนออกไป
ออกแล้ว
นี่ดูแม่นี่ใจ โอ้ย เออ
โอ้ยเผ็ด
โอ้ย มาว่าคำใหญ่ ค่อยๆค่อยๆ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยว คำเล็ก เนื้อคำใหญ่มากครับเดี๋ยวอาการออกครับอาการโรคกระเพาะออก
โอ้ยมือไม้
เขียวไม่ค่อยลงอ่ะ
ยอมยังยอมยัง โอ้ เอาไป
ไม่ไหววะ แม่ก็ไม่ยอมผมก็ยอม
ไม่ไหวไม่ไหวเอาเดี๋ยวต่อไปตาไปแล้ว โอ้ยได้
เกมนี้ผมต่อให้แม่ก่อนก็ได้ครับ ผมยอมแพ้ก็ได้ครับผมไม่ไหวแล้ว
ไปป่ะโถเรื่องเผ็ดต้องยกให้แม่
ไม่ไหวไม่ไหวจริง
เดี๋ยวกินโชว์เดี๋ยวกินโชว์
ไม่ไหว
จะได้รู้ว่า ไม่ได้แกล้งยอมต้องยอมจริงๆนี่เดี๋ยวจะกินโชว์ให้ดู เนี่ยใบไม่ยอมก็ต้องยอมอ่ะนี่ รุ่นนี้ความเผ็ดทำอะไรไม่ได้หรอก นี่
นี่ครับดูแม่ครับดูแม่ครับ ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
นี่รุ่นนี้แล้วรุ่นนี้แล้ว ทำให้ดูเลยว่าชนะขาดไม่ได้ยอมแพ้ ชนะแบบ เห็นนะ อืม
เผ็ด
อืมอืม เดี๋ยวจะหาว่ามันง่ายอืม อืม อืม เออ
เผ็ดเผ็ด
อืม
เผ็ดจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหกเผ็ดจริง
อืม มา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 ไป เร็วๆอีกคำหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วผมยอมแพ้ละ
ไป ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยนะผมแพ้นะดูแม่กินดิโอ้แม่กินไม่หยุดไม่ย่อนเลย
แล้วเมื่อไหร่มึงจะปิดคลิปแล้วกูไม่ไหวแล้วไม่เอา
เอาก็เห็นแม่ชนะไงว่าจะกินใหญ่
เอาเอาเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วไม่ไหวไม่ไหวเออ
ครับผม กติกาครับ
อื
ผมแพ้กติกาเป็นผมแพ้เองครับ
ม
สิ้นเดือนผมจะเลี้ยงข้าวแม่ครับชุดใหญ่ครับผม
อืม
แม่เตรียมตัว
ร้อน
ตังอยู่ครบผมต้องเสียตังค์แน่ครับผม
มันคือก็คือ
ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจากช่อง Sun Bright นะครับผม